สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปและชมโฆษณาไปด้วยครับพี่น้องฝากชมโฆษณาให้จบด้วยนะครับพี่น้องเพื่อเป็นแรงใจแรงกายในการทำคลิปคลิปคลิปต่อไปนะครับพี่น้องฝากชมโฆษณาให้จบหน่อยนะครับ ผมจะให้ดูรังต่อธรรมชาติรังนี้ครับนับวันยิ่งจะโตขึ้นโตขึ้นนะครับพี่น้อง ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะรังมัน ดูไอ ตัวต่อวิ่งเข้าวิ่งออกในรัง พี่น้อง รัศมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะฮะจากดินสู่ รังต่อนะครับ รังใหญ่มากเลยฮะตอนเนี้ย โดยระดับดินนะ นะ ระดับดินนะลงมา ประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรนะฮะ นะ ยุง ยุงเยอะเลย ยุงยุง ยุงสามสี่ตัวกินเนี่ยพี่น้อง ดูไอ้ตัวต่อวิ่งเข้าวิ่งออกบินเข้าบินออก รังใหญ่มากเลยนะ ยิ่ง นับวันยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลย ดู พี่น้องดูด้านนี้จะชัดดี โอ้โห แต่ เจ้าของที่เขาไม่ให้มาทำลายนะเขากลัวกลัว ตัวต่อ จะ ไปทำร้ายคนนะ เขาเลยไม่ให้ใครมาทำอะไร มัน ก็อยู่ ธรรมชาติของเขานะ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะเขาก็บินเข้าบินออกอย่างเงี้ยพี่น้อง ก็บินเข้าบินออกอย่างเงี้ยนะ ตัวต่อ ตัวเนี้ย เนี่ย บินเข้าบินออกอยู่เนี่ยพี่น้อง ดู ดู ตัวต่อดูดูดู พี่น้อง ผมก็ยืนถ่ายอยู่ใต้ต้นเอมะขามเนี่ยรังต่อนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรมัน ดู ให้ดูรังต่อนะครับพี่น้องคลิปนี้ดูรังต่อรังต่อนี่คือได้ถ่ายคลิปไปหลายๆคลิปแล้วแต่ว่าจะ วันนี้จะมาถ่ายให้ดูอีกครับเพราะว่า มันรังใหญ่มากเลยอะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะ นั่นนั่นตรงรูมันเข้าออกอะรูตัวต่อเข้าเห็นไหมพี่น้อง อ่ะเป็นรูอะ รูตัวต่อเข้าบินเข้าบินออกตรงนั้นรู น่าจะไอ้ลูกต่อน่าจะเยอะมากเลยนะพี่น้อง ผมว่าจะเยอะน่าดูเลยดูดิ ดูไอ้ตัวต่อ วิ่งเข้าวิ่งออกบินเข้าบินออกอ่ะพี่น้อง โอ้โห คนที่เขาเห็นไอ้รังต่อธรรมชาติอย่างนี้โอ้หวานหวานเลยอะ ขายได้หลายตังค์นะเนี่ยพี่น้อง ถ้าเอาได้แต่ว่าเจ้าของที่เขาไม่ให้ทำอะไร ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาด้วยนะครับพี่น้อง